เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเนื้อหาที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือใน Ragnarok Origin เนี่ยใน 1 วันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ 1 สัปดาห์เราต้องทำอะไรบ้างแบบคร่าวๆพื้นฐานสำหรับคนที่แบบกำลังจะมาเริ่มเล่นเกมนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างจะได้รู้กันว่าเกมนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่เรื่องของการฟาร์มหรือการ bot ก่อนเลยนะครับผมอ่ะมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยมัน bot ทั้งวันเหมือน ROX ไหมมันมีจำกัดเวลาเหมือน ROM ไหมนะครับผมนะอย่างแรกเลยครับนี่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการ bot นะครับการ bot ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ bot เพื่อเอา EXP เอา Job เอา Base อะไรต่างๆตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับมาวันละ 120 นั่นเองนะครับผม 120 ก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับก็คือเราสามารถฟาร์มได้ 2 ชั่วโมงแต่ว่าก็จะมีไอเทมที่เป็น candy นะครับผมคอยช่วยลดระยะเวลาครับก็คือมันจะเหมือนกับว่าได้ EXP 2 เท่าอะไรประมาณนั้นก็หลักๆก็คือฟาร์มแค่วันละ 1 ชั่วโมงพอนั่นเองนะครับผมแล้วตัวนี้เนี่ยมันสามารถทบไปวันต่อไปได้ไหมในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นในสักวันหนึ่งแบบเราไม่ว่างเล่นเนี่ยเราอยากทบไปวันพรุ่งนี้ได้ไหมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่สามารถทบได้นะครับแต่มันจะให้เป็น EXP แบบออฟไลน์นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดคุณใช้ไม่หมดเนี่ยคุณก็จะได้เป็นออฟไลน์โบนัสตรงนี้ไปนะครับซึ่งถามว่าได้เยอะไหมเนี่ยมันก็เทียบกับเราไปฟาร์มเองไม่ได้นะครับก็เหมือนกับว่าเราลืมเล่นแล้วเรามันก็ให้มาปลอบใจเราอะไรนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นระบบการฟาร์มเลเวลนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีแนะนำด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่างอาชีพพระอย่างเราเราควรจะไปฟาร์มที่ไหนตรงนี้มันเหมาะกับ skill แมกนัสอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแนะนำบอกซึ่งอันนี้ก็โอเคมากนะครับเราก็ดูได้หมดเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเลเวลเท่าไหร่นะครับ EXP เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบข้างต้นที่เสริมไปด้วยเลยนะครับผมอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับการฟาร์มนะ ก็คือตัวนี้นะครับ Freya Luck Blessing นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนกับ buff ที่เราสามารถเปิดได้ปิดได้ตลอดเวลานะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เรามา 60 นาทีครับแต่อันนี้เนี่ยเราสามารถดองได้ครับผมสมมุติว่าวันนี้เราไม่ว่างใช้ Freya Luck Blessing เนี่ยเราก็สามารถดองได้จนสูงสุดเนี่ย420 นาทีนั่นเองนะครับหรือว่า 1 สัปดาห์นั่นเองอันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรครับ เปิดตัวนี้นะครับเพื่อฟาร์มหาของนั่นเองนะครับหลักๆก็หาการ์ดอะไรแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราอยากได้การ์ดมอนตัวเนี้ยเราก็เปิดเฟรย่าไปครับแล้วเราก็ไปฟาร์มมอนตัวนั้นเพื่อหวังการ์ดหรือหวังวัตถุดิบต่างๆที่ drop จากตัวนั้นประดับเอยอะไรเอยต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการฟาร์มของนั่นเองนะครับซึ่งก็จะแยกกับการฟาร์ม base level อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้แล้วใน1วันเนี่ยหลังจากที่เรา bot อะไรเสร็จหมดแล้ว quest เสร็จหมดแล้วเนี่ยพอถึงช่วงที่มันต้องแบบวน loop นะครับเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำทุกวันก็คือ daily quest หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า quest board ก็ได้ครับเนี่ยนะ quest รายวันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวิธีการทำยังไงครับคือเข้ามางงมากอะไร20 40อะไรอย่างนี้นะครับนะให้มาดูที่ตรงนี้ครับตัวจดหมายตรงนี้นะครับจดหมายหรือตั๋วนะครับตั๋วตัวนี้นะครับตอนเลเวล20เนี่ยเราจะได้มาแค่40ใบนะครับ พอเราเล่นไปเลเวล30เราจะได้60ใบเล่นไปเลเวล45เราจะได้80ใบหลังจาก45ก็คือ80ใบตลอดทุกวันนะครับ80ใบเนี่ยก็คือมาถึงอ่ะมันจะให้เรามา80แล้วเราก็เอามาเลือกใช้ครับว่าเราเนี่ยต้องการจะทำ quest ไหนคือเราไม่ต้องทำหมดนะครับเราทำแค่ให้มันได้80พอนะครับอย่างเช่นวันนี้อยากทำตัวนี้ก็ลงอันนี้ไป40แล้วก็อยากทำตัวนี้อีก20เป็น60แล้วก็อยากทำอันนี้อีก20ก็80ก็พอแล้วอันอื่นก็ไม่ต้องทำนะครับเลือกทำได้นั่นเองนะครับนะซึ่ง quest ตรงเนี้ยมันก็จะสุ่มมาให้ในแต่ละวันนะครับผมมันจะสุ่มออกมาสุ่มออกมานะครับแล้วถามว่าทำตัวไหนถึงจะคุ้มทำตัวไหนได้ EXP เยอะเฮ้ยอัน40ได้ EXP เยอะหรือเปล่าเทียบกับอัน20 2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเลือก quest ตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้เลือกแบบคละคละนะครับคือแบบว่าไม่ใช่เราเห็นตัวนี้ทุกวันเราทำแต่ตัวนี้เพราะว่ามันได้ EXP เยอะนะครับให้เราดูที่เหรียญตัวนี้ครับนะแต่ละ quest เนี่ยมันจะมีเหรียญที่แตกต่างกันออกไปนะครับเนี่ยเหรียญต่างๆนะครับเนี่ยเหรียญเป็นรูปดาบรูปมีดรูปปีกอะไรอย่างนี้นะครับเหรียญตัวนี้นะครับเราจะต้องสะสมนะครับทุกวันใน1สัปดาห์นะครับแล้วมาดูตรงนี้ครับนี่มันก็จะมีเหรียญให้ดูนะครับผมเนี่ยอย่างอันเนี้ยของผมเนี่ยตอนนี้คือมีเหรียญหมดแล้วขาดแค่ตัวนี้เราก็อาจจะต้องไปทำ quest รายวันที่มันได้เหรียญตัวนี้เพื่อที่จะใช้ในงาน prom หรือว่างานเต้นรำนะครับ ตอนวันอาทิตย์นะครับผมเนี่ยตอนวันอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีงานเต้นรำกับ NPC แล้วเราก็จะได้ EXP ต่างๆนั่นเองนะครับถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอาทิตย์เนี้ยผมแบบ ลงแต่อันเดิมๆแล้วเหรียญไม่ครบเนี่ยมันสามารถที่จะหามาได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับถ้าเรามีเพื่อนเรามีปาร์ตี้เรามีคนรู้จักเนี่ยเราสามารถแลกกันได้ครับผมเราสามารถส่งเหรียญแลกกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยวิธีการส่งก็ไม่ยากนะครับสมมุติว่าเราอยากจะส่งให้เพื่อนนะครับ นะ เราก็กด gift นะครับ มันก็จะมีเป็นตัวเหรียญเนี่ยเราก็สามารถส่งให้ได้นะครับอันนี้คือวิธีการส่งเหรียญนะครับอันนี้เป็น quest รายวันนะครับเราก็จะต้องทำทุกวันนะครับแต่พวกอีเวนต์ตัวนี้นะครับที่เป็น Devil Rushi หรือ Cat Top ตัวนี้นะครับอันนี้จะไม่ได้ใช้ตั๋วตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับก็ลองเลือกทำดูเนาะกิจกรรมตรงนี้นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยข้อ2นะครับ reward ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคือเมื่อเราทำตัว quest ไป60 ตั๋วแล้วเนี่ยเขาจะให้เรามาหมุนรูเล็ตตรงนี้ฟรี 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็จะได้รับของรางวัลเป็นรายวัน ตรงนี้ก็ดีมากๆ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่เราต้องทำทุกวันนะครับคืออีเวนต์นะครับ อันแรกเลยนะครับคือ Helheim Nightmare นะครับอันนี้เขาจะเรียกกันคนไทยจะเรียกกันว่า dungeon สมุดนะครับ dungeon สมุดเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับผมเดินไปเลยนะครับ ระหว่างเดินไปจะขออธิบายนิดนึงนะครับ dungeon สมุดเนี่ยก็คือเราสามารถลงได้วันละ 2 ครั้งนะครับแต่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราลงแค่ 8 ครั้งพอนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์ก็ลงไม่ได้แล้วไม่ต้องลงแล้วนะครับเพราะว่ามันได้วันละ 2 ครั้งเต็มที่แค่ 8 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับอันนี้ก็เราก็ manage เอาเองได้เลยครับว่าเฮ้ยวันไหนเราว่างเราก็มาลงวันไหนเราไม่ว่างเราก็อาจจะพักผ่อนได้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องลงทุกวันนะครับ เนี่ยครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ dungeon สมุด นะอันนี้ครับนะกดตรงซ้ายล่างนะครับรอบๆเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ dungeon ที่แบบลงครั้งแรกเพื่อเปิดดันอะไรอย่างนี้นะครับนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ต้องมาลงตรงกลางทุกวันนะสัปดาห์ละ 8 ครั้งก็จะแบ่งออกเป็นโหมดโซโล่นะครับ normal แล้วก็ hard นะครับโซโล่ก็ไปคนเดียวนะครับ dungeon ก็จะง่ายสุดนะครับ normal กับ hard เนี่ยก็ยากพอสมควรนะครับยากขึ้นตามเลเวลของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำนั่นเองนะครับต่อมานะครับ Yggdrasil Guardian หรือว่าที่เพื่อนๆเรียกกันว่าดันต้นไม้นะครับอันนี้เนี่ยดันต้นไม้นะครับก็จะเป็น dungeon ที่ให้เรา ป้องกันต้นไม้นะครับมี monster บุกมาแล้วเราก็กันต้นไม้ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยเราจะลงได้วันละ 1 ครั้งแต่สัปดาห์ละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับนะแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันจะเป็นแบบโซโล่ครับ วันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นแบบโซโล่แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราสามารถไปแบบดูโอได้เราสามารถไปแบบดูโอได้ก็คือลงกับเพื่อนได้อะไรแบบนี้นะครับผมนะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องทุกวันนะครับก็คือเรา manage เอาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น construction อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ Dungeon Guild นะครับซึ่งอันนี้จริงๆผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนจะลงได้ทุกวันนะครับตัวนี้นะครับต้องไปตี้กับคนในกิลด์ด้วยนะครับผมแล้วก็ Endless Tower อันนี้หอคอยร้อยชั้นนะครับมีทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะครับสามารถลุ้นการ์ดบอสลุ้นวัตถุดิบบอสอะไรต่างๆได้นะครับในหอคอยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ลงได้ หมายถึงว่า 1 สัปดาห์เนี่ยก็คือลงถึงชั้นไหนก็จะได้ของรางวัลแค่ชั้นนั้นนะครับไม่สามารถรับของรางวัลซ้ำกับชั้นเดิมได้นะครับผมพอรีสัปดาห์ใหม่เราก็ค่อยลงใหม่นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับล่าบอสนะครับล่าบอสนะฮะอันนี้อาจจะเป็นโหมดที่เราอาจจะเสียเวลาที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนล่าบอสนะครับเพราะว่าล่าบอสเนี่ยมันจะมีของรางวัลอยู่ 2 แบบนะครับก็คือของรางวัลแบบ MVP คือแถวบนนะครับกับของรางวัลเข้าร่วมนะครับคือแถวล่างของรางวัลเข้าร่วมเนี่ยง่ายมากครับแค่เราเนี่ยไปตีมันสักครั้งหนึ่งแล้วก็รอมันตายอยู่ใน map นะครับเราก็จะได้สิทธิ์ในการใช้โควต้าข้างล่างแล้วนะครับเราก็ได้ลุ้นของรางวัลมากมายนะครับแต่ของรางวัลข้างบนเนี่ยเราต้องลุ้นให้เราติด MVP นะครับเราต้องได้ MVP นะตีเราถึงจะหักโควต้าข้างบนออกไปได้นั่นเองนะครับเท่านี้ไม่พอนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า mini reward today กับ today elite reward นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถตี mini boss ได้อีก 5 ตัวนะครับแล้วก็ตี monster elite ได้อีก 5 ตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นระบบที่เสียเวลาที่สุดนะแต่จริงๆผมก็แนะนำให้ทำนะเพราะว่าแค่การเข้าร่วมเนี่ยคุณก็มีโอกาส drop ประดับที่มัน2รูหรือว่าตรงสายเราได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการล่าบอสนะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีแบบตามช่วงเวลาอีกครับเนี่ยถ้าเราเปิดมาตรง Limited ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกนะครับว่าเฮ้ย แต่ละวันเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเนี่ยอย่างวันนี้นะครับก็มีแบบ Guild Party มี Extreme Challenge นะครับมีวันพรุ่งนี้มี Guild Match Exhibition มี Fashion Week อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับกิจกรรมแต่ละวันนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเราก็สามารถเข้าร่วมได้เพื่อรับของรางวัลต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยวันเสาร์เห็นไหมครับว่ามีแบบว่าลงเป็นปาร์ตี้ลงแบบเป็นคู่ได้นะครับวันอาทิตย์นะครับที่ผมบอกให้เก็บเหรียญแล้วก็มาเข้าร่วมงาน prom อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับก็หลักๆไม่ได้ เอาจริงๆก็วันหนึ่งเล่นก็ 2-3 ชั่วโมงจริงๆก็ครบหมดแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ย เราเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยเราเล่นทั้งวันนะเราเล่นติดแน่นอนแบบมีเวลาว่างเล่นตลอดนะครับไม่ได้แบบ แคร์ว่าเกมมันจะเสียเวลาไหมเราอยากเล่นแบบ24ชั่วโมงเลยอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ stamina ตรงนี้นะครับ stamina ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถนำไปพวก ทำอาหารทำยาหรือทำอาหารระดับสูงขึ้นไปทำยาระดับสูงขึ้นไปได้นะครับตรงนี้มันก็จะมีให้ทุกวันนะครับวันละ 1,800 นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะ นำตรงนี้มาใช้ได้นะครับแล้วถ้าเราใช้ stamina นะครับจนหมดแล้วแล้วแบบเฮ้ยเรายังแบบไม่จุใจเลยวันนี้ฉันจะต้องแบบ เล่นอีกอ่ะฉันจะเล่นนำคนอื่นให้ได้นะครับมีอะไรให้ทำอีกนะครับก็เรายังสามารถฟาร์มต่อได้นะครับผม เอางงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยไหนตอนต้นคลิปบอกว่าเฮ้ยฟาร์ม EXP ได้แค่แบบชั่วโมง2ชั่วโมงฟาร์มของได้อีกชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมยังฟาร์มได้อีกนะครับ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยคือเราสามารถฟาร์มต่อได้แต่ มันไม่ได้ได้ EXP เพิ่มนะครั มันไม่ได้ได้ EXP เพิ่มนะครับ แต่สิ่งที่มันจะได้เนี่ยคือมันจะเป็นพวกตัวนี้ครับ เป็นลูกแก้วนะครับเป็นลูกธาตุลมนะครับ อันนี้เราสามารถฟาร์มได้ แต่เราจะต้องทำให้ตัวตรงนี้เป็นเลเวล2ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวที่ผมฟาร์มบ่อยๆแล้วกันนะครับ อย่างตัวพวกนี้นะครับ Undead นะครับเนี่ยถ้าเราไปฟาร์มนะครับจนมันปลดล็อกเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop เป็นลูกแก้วตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถนำไป craft พวกหมวกต่างๆ แฟชั่นต่างๆ ได้อีกนะครับ ไม่ใช่แค่ลูกแก้วนะครับ อาจจะมีเป็นพวก ผมหาแป๊บนึงนะอาจจะมีเป็นพวกตุ๊กตานะครับผมนะ จะมีเป็นพวกตุ๊กตาด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนมันมีตุ๊กตาบ้างนะครับผมเนี่ย Bowling Doll แบบเนี้ยครับตุ๊กตาตัวเนี้ยมันก็จะนำไป craft ของต่างๆได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยต่อให้เราไม่มีBattle Time แล้วหรือว่า Stamina อะไรแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ drop พวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฟาร์มต่อได้ทั้งวันนะครับ และเกมนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าการฟาร์มมอนนี่คือแบบ สุดๆมาก เพราะว่าคุณจะต้องฟาร์มมอน1ตัวแบบเยอะมากๆครับ เพื่อให้มันได้เลเวล research ตรงนี้ เพื่อให้เรารู้ลึกรู้จริงนะครับกับ monster ตัวนั้นนะครับผมนะ มันก็จะต้องมาเก็บตรงนี้นั่นเองนะครับ อย่างเนี้ยอันนี้ผม Skeleton Worker เนี่ยผม research ไปถึงเลเวล5แล้วอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็เราก็จะต้องไปฆ่ามันอีกเพื่อให้ค่า research ตรงเนี้ยมันขึ้น แล้วก็ปลดล็อกตัวนี้นะฮะ เนี่ยถ้าเกิดเลเวล8เนี่ยผมจะได้รูปโปรไฟล์ Skeleton Worker อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าทำตรงนี้มันดียังไงนะครับ ก็คือ 1 ก็คือมันสามารถ drop ตรงนี้ได้ แล้วก็ 2 ก็คือมันจะปลดล็อก status ด้วยนะครับ ยิ่งเราฟาร์มเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งแบบปลดล็อก achievement ในการ research ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างปล่อยบอททั้งวันนะครับแบบฉันว่างฉันเปิดคอมทิ้งไว้ ฉันจะเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมนะ ก็หลักๆช่วงแรกๆที่มาเล่นเนี่ยอาจจะหนักกับการวิ่ง quest เป็นหลักนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย พอมันถึงจุดที่เราวน loop ทำเหมือนเดิมทุกวันแล้วเนี่ย มันก็มีเพียงแค่ประมาณนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวก event special ต่างๆ ที่จะมาตามช่วงเวลากิจกรรมนะครับ อย่างเช่นตัว Tropical Night Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบเฮ้ยมี quest ให้ทำเนี่ยรับ EXP ได้มีแบบต้องไปตีมอนขนาดกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเป็นอีเวนต์ไปแล้วกันนะครับผมโอเคฮะก็พื้นฐานก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับผมก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆมันตอบโจทย์เพื่อนๆไหมครับ ก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับคลิป RO Origin ในช่องผมอาจจะยังไม่เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแน่นอน แล้วก็มี stream เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมโอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นที่กำลังมาเล่น RO Origin นั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ